สถานที่ที่อยู่ค่ะหลวงตา เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกอะค่ะ จะแก้ไขอย่างไรดีคะ
แก้ไขไม่ได้แก้ไขตัวเองนะ แก้ไขคนอื่นไม่ได้หรอก ในยุคปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะแม่ชีเกิดจากอะไรรู้เปล่า เกิดจากความโลภความโกรธความหลง เกิดจากมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เนี่ยเกิดการแตกแยก มนุษย์ที่ทำให้มนุษย์ด้วยกันแตกแยกเนี่ย มนุษย์ที่มีกรรมมากที่สุดเลยนะแม่ชี พวกยุแย่พวก ปั้นน้ำเป็นตัวอะไรประมาณนี้มันมีเยอะ ยุคปัจจุบันเนี่ยมองหน้ามันก็รู้แล้ว แต่งตัวดีนะแม่ชี พวกเนี้ย ไม่ใช่คนธรรมดาตาสีทำไม่ได้ ตาสีตาสาธรรมดาคนชาวบ้านนี่ทำไม่ได้คิดไม่ออก พวกนี้คิดออกนะ พวกนักธุรกิจพวกนักการเมืองพวกนะพวกเรียนสูงๆทั้งนั้นนะฮะ พวกที่คิดได้นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาถึงเน้นหนักในยุคปัจจุบันเนี่ย มึงอย่าไปเรียนเลยสวดมนต์นี่แหละ อยากเอารวยก็ได้ แต่ไม่มีใครเชื่อเลยนะ ไปเรียนทุกราย <laughs> แก่มามันจะรู้แล้ว ใช่ไหม ทำให้มนุษย์แตกแยกเนี่ยบาป <laughs> หนักนะแม่ชี หนักมหาศาลเลยนะไม่ใช่หนักธรรมดานะ เพราะทำให้มนุษย์คิดผิดคิดผิดทำผิด มนุษย์คิดผิดทำผิดมนุษย์ก็ฆ่ากันนะใช่ไหม พี่น้องมันยังฆ่ากันเลย เออ เกิดจากความโกรธความโลภความหลงเนี่ยนะ มันคิดผิดไง จิตวัตถุไง พอพ่อแม่ตายแล้วญาติฟ้องร้องกันฆ่ากันนี่คิดดูดิ หนักไหมแม่ชี เห็นเยอะเลยในสังคมโลกทุกวันเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนนะ มันเดินขบวนกันทุกวันเนี่ยมันเดินเพราะอะไร ก็มีการ ยุแย่กันนะ ให้แตกความสามัคคีกันใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> เห็นชัดๆเลย อย่างเราธรรมดาเราไม่รู้หรอกเออเขาฟังมาฟังมากับบางทีเอายังไม่ได้คิดอะไรเลยไปแล้ว อยู่บ้านดีก็สบายดี สวดมนต์นั่นน่ะดีที่สุดละ